จังหวัดสระแก้วมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานนับ 4,000 ปี ชื่อจังหวัดสระแก้วมีที่มาจากสระน้ำโบราณ สมัยกรุงธนบุรี พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้ยกทัพไปตีประเทศกัมพูชา และได้แวะพักกองทัพที่บริเวณสระน้ำและขนานนามสระแก้วทั้งสองว่าสระแก้วสระขวัญ จังหวัดสระแก้วก่อตั้งเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2536 เป็นจังหวัดลำดับที่ 74 ของประเทศไทย มีเนื้อที่ประมาณ 4,497,453 ไร่ อยู่ห่างจากกรุงเทพราว 237 กิโลเมตร มีพื้นที่ชายแดนติดกับประเทศกัมพูชา 165 กิโลเมตร สภาพพื้นที่มีทั้งที่ราบ ที่ราบสูง และภูเขาสูงสลับซับซ้อน เหมาะแก่การปลูกพืชไร่ จังหวัดสระแก้วแบ่งการปกครองออกเป็น 9 อำเภอ 58 ตำบล 731 หมู่บ้าน มีประชากรรวมทั้งสิ้น 550,357 คน ส่วนใหญ่อยู่ในวัยแรงงาน วัยเด็ก และวัยชราตามลำดับ นับถือศาสนาพุทธ มีอาชีพเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ จังหวัดสระแก้วมีความเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง โดยมีผลิตภัณฑ์มวลรวมของจังหวัด 29,089 ล้านบาท อัตราการขยายตัวร้อยละ 6.5 เป็นลำดับที่ 7 ของภาคตะวันออก เป็นลำดับที่ 61 ของประเทศ สาขาการผลิตที่สำคัญคือเกษตรกรรม การขายส่ง ขายปลีก และอุตสาหกรรมตามลำดับ ประชากรมีรายได้เฉลี่ยต่อหัว 52,388 บาทต่อคนต่อปี เป็นลำดับที่ 8 ของภาคตะวันออก และเป็นลำดับที่ 59 ของประเทศ ด้านการเกษตร จังหวัดสระแก้วมีพื้นที่ทำการเกษตร 2,340,000 ไร่เศษ คิดเป็นร้อยละ 52 ของพื้นที่จังหวัด พืชเศรษฐกิจสำคัญได้แก่ ข้าวนาปี มันสำปะหลัง อ้อยโรงงาน ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ และยูคาลิปตัส ผลไม้ที่มีชื่อเสียงได้แก่แคนตาลูป ชมพู่ มะม่วง มะละกอ ลำไย สัตว์เศรษฐกิจที่สำคัญ โคเนื้อและโคนม ด้านการค้าชายแดนของไทยกัมพูชา มีการนำเข้าและส่งออกสินค้า ผ่านจุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึก อำเภออรัญญประเทศ และจุดผ่อนปรนการค้าชั่วคราวอีก 3 จุด ในปี 2556 มีมูลค่าการค้าชายแดนรวมทั้งสิ้น 61,704 ล้านบาท ได้ดุลการค้า 43,234 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมาร้อยละ 7.67 ถือว่าจังหวัดสระแก้วมีมูลค่าการค้าชายแดนสูงสุด เทียบกับ 7 จังหวัดที่มีอาณาเขตติดกับประเทศกัมพูชา สินค้าส่งออกที่สำคัญได้แก่เครื่องยนต์สำหรับจักรยานยนต์ อะไหล่รถยนต์ และรถไถนาเดินตาม รถเกี่ยวนวดข้าวเป็นต้น สินค้านำเข้าที่สำคัญได้แก่ เศษเหล็ก เศษอลูมิเนียม ถังแก๊ส และมันสำปะหลังสด ด้านการลงทุนและอุตสาหกรรม จังหวัดสระแก้ว มีโรงงานอุตสาหกรรมจำนวน 534 แห่ง มีเงินลงทุน 13,666 ล้านบาทเศษ มีคนงาน 13,525 คน สาขาอุตสาหกรรมการเกษตรที่มีการลงทุนมากที่สุด ได้แก่การสีข้าว การผลิตมันเส้น อบพืชและไซโล ด้านสังคมจากข้อมูลจปฐ.พบว่า ตัวชี้วัดที่บรรลุเป้าหมายสูงสุดได้แก่คนสูงอายุ ได้รับการเอาใจใส่จากคนในครอบครัว และไม่บรรลุเป้าหมายได้แก่เด็กแรกเกิดได้กินนมแม่อย่างเดียวน้อยกว่า 6 เดือนแรกติดต่อกัน ในด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิต พบว่าตัวชี้วัดที่ต่ำกว่าเกณฑ์มากที่สุดได้แก่ ระดับการศึกษาของประชาชนที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ซึ่งจบมัธยมศึกษาตอนปลายแล้ว แต่ไม่ได้ศึกษาต่อ ส่วนปัญหาความไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ส่วนมากได้รับผลกระทบที่เกิดจากสาธารณภัย ในด้านการศึกษา มีสถานศึกษาทั้งสิ้น 329 แห่ง มีครูอาจารย์ 5,233 คน นักเรียนนักศึกษา 12,329 คน อัตราส่วน 1 ต่อ 19 คน มีสถานศึกษาระดับอุดมศึกษา 3 แห่ง และอาชีวศึกษา 4 แห่ง ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีเนื้อที่ป่าไม้ประมาณ 989,700 ไร่ หรือคิดเป็นร้อยละ 22.01 ของพื้นที่จังหวัด เป็นอุทยานแห่งชาติ 2 แห่ง เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า 1 แห่ง และป่าสงวนแห่งชาติ 10 แห่ง มีแหล่งน้ำธรรมชาติที่สำคัญ 12 แห่ง ด้านการท่องเที่ยวได้แก่เทศกาลดูผีเสื้อปางสีดา งานประเพณีบายศรีสู่ขวัญข้าว ประเพณีสู่ขวัญควาย งานชมพู่หวาน งานวันแตงแคนตาลูป สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญได้แก่ ปราสาทสะเดอกก๊อกธม พระสยามเทวาธิราช ละลุ ตลาดโรงเกลือ โรงเรียนกาสอนกสิวิทย์ สินค้าและของที่ระลึกได้แก่ เครื่องจักสานหุ้มเซรามิก มะม่วงวังสมบูรณ์ ข้าวหลามวัฒนานคร และแตงแคนตาลูปเป็นต้น ด้านการเตรียมเข้าสู่ประชาคมอาเซียน จังหวัดสระแก้วมีการเตรียมความพร้อม โดยการเตรียมเปิดจุดผ่านแดนถาวรเพิ่ม ที่บ้านหนองเอียน เพื่อลดความแออัดของการจราจรและการขนส่งสินค้า บริเวณจุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึก ที่ปัจจุบันมีนักท่องเที่ยวและประชาชน เดินทางเข้าออกวันละประมาณ 20,000 คน รวมทั้งเพื่อเป็นแหล่งกระจายสินค้า เชื่อมโยงพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญจากประเทศพม่า กรุงเทพ สมุทรปราการ ชลบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว กัมพูชา เวียดนาม นอกจากนี้จังหวัดยังได้ปรับโครงสร้างพื้นฐานด้านสาธารณูปโภค ด้านแหล่งน้ำ ด้านกรรมสิทธิ์ที่ดิน รวมทั้งส่งเสริมความรู้ด้านภาษา และด้านการค้าและโลจิสติกส์เป็นต้น จังหวัดสระแก้วมีศักยภาพและความพร้อมในหลายด้าน อาทิเป็นแหล่งผลิตสินค้าเกษตร เป็นศูนย์กลางการค้า การขนส่งเชื่อมโยงภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และประเทศเพื่อนบ้าน เป็นตลาดการค้าชายแดนที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน ประกอบกับจังหวัดมีทิศทางการพัฒนาแบบองค์รวม ที่ครอบคลุมทุกมิติ ทั้งในด้านเศรษฐกิจ สังคม ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และความมั่นคงภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า ศูนย์กลางโลจิสติกส์และแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศของอินโดจีน ถิ่นพืชพลังงานอาหารปลอดภัย สอดคล้องกับจุดยืนการพัฒนา คือเมืองแห่งพืชพลังงาน และเมืองการค้าชายแดนและศูนย์กลางโลจิสติกส์ โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว นายภัครธรเทียนชัย ได้เป็นผู้นำในการนำพาจังหวัดสระแก้ว มุ่งสู่การพัฒนาให้เป็นรูปธรรม มีเป้าหมายหลัก คือเพื่อให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสระแก้ว มีรายได้เพิ่มขึ้น ลดรายจ่าย ขยายโอกาส ลดช่องว่างระหว่างรายได้ และมีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เพื่อนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนตลอดไป จึงทำให้จังหวัดสระแก้ว เป็นจังหวัดแห่งอนาคต เหมาะแก่การลงทุน และมีความพร้อมที่จะต้อนรับผู้มาเยือน ให้ได้รับความสุข มีรอยยิ้ม และความประทับใจตลอดไป ดังคำขวัญที่ว่า ชายแดนเบื้องบูรพา ป่างามน้ำตกสวย มากด้วยรอยอารยธรรมโบราณ ย่านการค้าไทยเขมร และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าชาวจังหวัดสระแก้ว จะได้มีโอกาสต้อนรับทุกท่าน ที่จะกลับมาเยือนพวกเราอีกครั้งในโอกาสต่อไป